เฮ้ยรถเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้หลอดรถเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เทสลาไง
ไอ้เหี้ย
เบี้ยรอให้ลองขับมานั่งสี่ได้ประเด็นอ่ะ
เทสลาเหรอ
เออนั่งสี่
เออ
ไอ้เหี้ยอยากลองขับว่ะ ขอแกลองขับได้ป่าวะ
ไม่รู้ว่าแกอยู่บนหัวป่ะล่ะตอนเนี้ย
ขอได้แต่มันโอ้โห
เฮ้ย นี่ไงเฮ้ย
พี่
นั่งสี่
โลผมจะตายพี่
แป๊บนึงเมื่อกี้พี่หารถไม่เจอน้อง
พี่โลผมจะตายครับพี่
เอาแล้วทำไมเป็นนั่งสี่อ่ะเอ้า
พี่ผมจะ
เออนั่งสี่
มันนั่งสี่ต้องแก้อยู่ให้หลังบ้านแก้อยู่มันนั่งสองมันนั่ง
ตายครับพี่ พี่ผมจะตายพี่
พี่
อ๋อมันนั่งสองใช่ป่ะ
พี่
โลขอลองขับหน่อยดิ
พี่โล พี่โลจะตายจะตายจริงพี่
แป๊บนึงน้องแป๊บนึงแป๊บนึงน้องเดี๋ยวพี่ให้พี่ขอเปลี่ยนสีก่อนได้ปะล่ะ
ได้ครับพี่ได้
เฮ้ย
เออรีหลอดให้หน่อยได้
แล้วพี่
พี่ชอบสีดำอ่ะ
ประหลาดพี่ตาโร่
พี่ผมจะตายจริงพี่พี่โล
รีหลอดหมดเนี่ย
พี่โลผมด้วยเมื่อกี้ทับผม
ผม
เมื่อ
เหมือนกัน
ด้วยพี่ตาโร่
กี้ทับผมเต็มสูบเลย
ไม่นะไม่เท่าไอ้บ๊อบนะไอ้บ๊อบ
ทับครับทับครับ
ผมโดนอ่ะเมื่อกี้ผมโดนอ่ะผมพี่
โดนเมื่อกี้ผมโดน
พี่จูนยังอ่ะพี่จูนยังอ่ะพี่จูนยัง
พี่ดูเลือดผมเลย สวยครับพี่
รีหมดเลยรีหมดเลยรีหมดเลยพี่ตาโร่
จุดแล้วจุดแล้ว
จุดแล้ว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 
ไอ้ละขอคำหน่อยละขอคำ
รีหน่อย
อะไรทำไมคันมันเล็กจังวะ
ไปดินั่งสี่ไปเลยไปเราไปด้วยกันสี่
เอ้ย
ไอ้บ๊อบมึงนั่ง
คนเลยปะ
มาดิมาดิ
ได้เหรอ
เล็กเหมือนไข่เองไงหลอด
นั่งได้
ไอ้บ๊อบมึงนั่งได้เหรอเล็กคันมันเล็ก
นั่งได้
พี่โลพี่โลทำดี
ไปเด็กโคตรโกงอันนี้จูนยัง
ทำไมนั่งสี่อ่ะ
ๆอะไรอ่ะ
จูแล้วจูแล้วไม่มันเป็นโมเดลนีออนไงเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมนั่งสี่อ่ะ
ไม่มันบั๊กอยู่มันบั๊กอยู่
แก้อยู่ มันใช่มันวะ
แล้วแก๊งอื่นได้ลองขับไหมเนี่ย
ยัง
อะไรยัง
ให้ แม่ถ้าใครอยากลองก็ให้เขามาติดต่อปะ
ก็มีแค่บางแก๊ง
เอาดีๆพี่ให้เขาลองขับเลย
แล้วไม่พี่ให้ไปบางแก๊งแล้วพวกให้มันมานั่งอ่ะ
อ๋อให้มันลองโอ้ยเย็ด
ให้มันนั่งแล้วพวกที่มันเล็ก
อุ้ย
ไอ้เหี้ยบอกเลยโคตรพุ่ง
ได้เราต้องเท่าเทียม
พุ่งจัด
อุ้ย
ไม่แป๊บนึงทำไมมันเล็กจังวะไอ้บ๊อบทำไมรถมันเล็กจังอะ
<laughs> พุ่งจัด ก็ดีนะ
ดีแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
แปลกๆอะ
ดีแล้ว
แปลกๆว่ะ
อุ้ยเฮีย
ไม่แต่ตามจริงมันคือรถนั่งสองไม่ใช่รถนั่งสี่
มันเหมือนรถแบบพวก R35 จิ๋วอะ
LK เข้าวอ
ไอ้หลอดกด X หลอดกด X ค้างหลอด
อุ้ยไอ้เฮียโหสัตว์
โคตรพุ่งอ่ะ ที่ไหนที่ไหนกันโม
ต้นแม่งเหมือนแท็กกูตอนจูนแรกๆอ่ะ
ที่แลนด์โดนอะไรกันไม่รู้ ว่าที่แลนด์ต้องเช็คชื่อที่แลนด์เช็คชื่อ
แลนแลนแลนบ๊อบ
ปรับคูณสอง
อุ้ยไอ้เฮียรถยังโหดอ่ะ
เออมันคือรถโหดกับรถประมูลอีกอะ
อ๋อแต่บางแน่เลย อุ้ย
โอ้
อุ้ย
อืม
อืมอืม
อืม อืมเทสลา
อุ้ยไต่อุ้ยไต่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 
เออฮะ
ไต่ได้
แต่มันไต่ได้ปะวะยังไม่ได้ลองเลย
ไต่ได้ เหินใจปะเหินใจปะเนี่ยขอลองครับ
รถหนวดพี่แจ็คกี้นะ น่าจะไกลแล้วมันเบาเนี่ย โว้ย
โอ้โหย
อืมปกติปะ แต่มันโกงตรงความแรงกับต้นมันก็โกงแล้ว
ลองไต่เลยลองไต่เลยบ๊อบ เฮ้ยเฮ้ย
ไต่ไป
เฮ้ย
นี่เฮ้ยรถมันลองฟังก่อนรถประมูลดูไอ้บ๊อบ
เฮ้ยไต่ได้แต่ช้าหน่อย
ไต่ได้ อะไรนะเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
แล้วเมื่อกี้เสียงใครพูดอะไรวะ
ลองฟังก่อนรถประมูลดูใครบอกรถบางวะเดี๋ยวตบนะรถบางอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเอา
พี่อาโร่
บ้าความรุนแรงอีก
พี่อาโร่รอบนี้คันนี้พอเอาลงแล้วแบบ
ว่าไงน้อง
nerf ไหมเนี่ยคันเนี้ย
ขอแบบชัวร์ๆพี่ขอชัวร์ๆ
ไม่มีครับแบบไหนแบบนั้นครับแบบไหนแบบนั้นครับ
อันนี้แบบไหนแบบนั้นนะอันนี้ฟัน
ว่าแบบ
ใช่
ธงจากนะ
ไหนแบบนั้น
ใช่แบบไหนแบบนั้นครับ
โอเค
พูดแล้ว
โอเค
กระเป๋า
นะพูดแล้วนะ
ถ้าเป็นแบบไหน
เออ
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
แบบนั้นนะ
อุ้ยแสดงว่า
พูดแล้วนะ
เขาคิดแสดงว่าเขาแบบอันนี้มาเลยเว้ย
คิด balance มาแล้ว
กูว่าใช่
23M ไม่ลั่นนะกูบอกเลยอย่างเงี้ย
ที่แลนด์ที่แลนด์ที่แลนด์ ที่แลนด์ก็มีอะไรกันไม่รู้นะ
อุ้ย อุ้ยโอ้โหบัมที่7กระเด็นน่ะ
แต่มันนั่งสองอะ
วาย
มากูขอลงไปเคลียร์หน่อยดิ
เดี๋ยวกูเคลียร์ก็ได้มา
ต้องให้เคลียร์ก่อนเลย
ทำไมอ่ะชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนหลอดชุบเพื่อนก่อนกูชุบกูชุบกูชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
เดี๋ยวอยู่ชูไปเจอยู่
กูชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบชุบ
ชูไปเจชูไปเจ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบลองขับนะพี่บ๊อบ
ชุบเพื่อน เอาดิเอ้ยไปด้วยพี่ไปด้วยไอ้เหี้ยยังโหดอ่ะ ไอ้ไร
ดีป่ะดีป่ะดีป่ะพี่
เอาดี
จริงมึงดูดิ ไอ้เหี้ย200ไวมาก
อุ้ย
อุ้ย
ขับไปโอ้โห
ขับมันน่ะกูบอกเลย มันเหมือนเป็นรถเล่นในเมืองปะวะ
โอ้เล่นในเมืองพี่
ใช่ปะเพราะรอบมันขึ้นไวอะ
ใช่ใช่พี่ มันแป๊บเดียว200อ่ะ
อุ้ยเหี้ยอยากได้เลยว่ะสแตมหรือไอ้นี่วะคันเนี้ย
ผมว่าน่าจะสแตมป์มาพี่
เออน่าจะสแตมแหละเพราะมันมีรถ2คันนี่ใช่ปะ อุ้ยเฮีย แล้วเปลี่ยน UI ไม่รถนะ แล้วก็เปลี่ยนกระเป๋าเนาะเท่เลยนะไอ้เหี้ยเมือง
จริงพี่ เท่จัดอะ
ไอ้อันนี้เป็นรถไฟฟ้าคันแรกเลยปะวะ
ใช่พี่อันนี้มันจูนแล้วใช่ไหม
จูนแล้วจูนแล้ว แต่อาจจะจูนได้มากกว่านี้ดีกว่านี้ปะวะ
พี่ดูมันอ่ะมันแป๊บเดียวมัน200อ่ะ
เออเวอร์จัดอะไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย อยากขับเลยว่ะ ไอ้หลอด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 อยู่ไหนวะ
ว่าอ้วน
ไอ้หลอดยืมตังค์ซื้อสแตมเทสลาหน่อยดิ
วายสแตมเทนไม่
ได้
มันอะ
ตรงมา
ไหมเพื่อน
มันน่าจะแพงมันอะ
ยืมตังค์
ไปดิไป
ยืมตังค์
พี่ละพี่ละ
ได้เพื่อนได้
เอ้ยบอไอ้บ๊อบลองเมาส์หรือประมูลดูไอ้บ๊อบ
ลองบัมกับรถประมูลเหรอเฮ้ย34มาดิไอ้สัตว์เจอกู
จริงๆรับประกันเลย
ไปเอาไอ้ล้ามาดิไปเอา
หน่อย
เนี่ยได้ 34 34ลำบัสเนี่ย
ไอ้ล้ามาดิ
ลองดูลอง
เดี๋ยว
ไล่ไหนวะ
ไอ้ล้าอยู่ไหนละ
ไปเจอกันที่ซ่อมเจอกันที่ซ่อมเจอกันที่ซ่อม
ลองบัฟกับสามนี่พี่300 โลอ่ะ
ไปกันตู้ก่อนได้ไหมอ่ะ ตอนนั้นไว้ก่อนเลย
งัดตู้มาแล้วเหรอ
ใช่พี่
เอ้ยปะแต่กูเอาคันนี้หนีไม่ได้นะ
ล้าล้าอยู่ไหน
คันนี้กูเอาหนีไม่ได้นะลองขับเลย
ฮะ ทำไมมันนั่งสี่อ่ะ
มาขับไปบัมดิ
เออ แล้วมันบักแล้วมันบักอยู่ตอนนี้มันนั่งสอง
จริงๆนั่งได้แค่ 2ใช่ป่ะพี่ทาโร่
ว่า
ใช่นั้นนั่งได้
คันเนี้ย
พี่เราเอาไม้ตีบนหัวดิพี่
แค่สองมันนั่งได้แค่สอง
บัมเทสลา
ต้องแก้
บัมเทสลา
ไอ้เหี้ยเฟี้ยวว่ะ
กด X X ค้างอะหมอบลงไปอะ
เฮ้ย
ให้ลองตีหน่อยดิ
เอ้ยลองยืนบนรถแล้วตีดิไล
คิดบล็อกทะลุอ่ะ
กูว่าโดนว่ะ
เอาไง
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
3 โล 3 โล
เอาให้หมดเลยไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มไอ้ไวก้ามึงหัวมึงอะ
เอาหัวเดียวเลยเอาหัวเดียวเลย
เอาหัวมึงไงไวก้า เฮ้ยมึงจะก้มไหมเปิดดิ
หัวมึงอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่โดนว่ะ
ก็ตรงนี้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอยู่บล็อกมันบังอยู่
กูขอลองบัมหน่อยกัน มาดิ มาดิ
ดูดิ
มาดิโอ้โห
ไอ้ไวก้าลงไวก้า
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ปรับนะไม่ปรับนะไม่ปรับนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไป
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ปรับนะไม่ปรับนะ
อย่าบัมนะอย่าบัมนะพี่เอ้ยอย่าปรับนะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ไม่
แหละ
ไม่ปรับนะไม่ปรับ
ปรับนะไม่ปรับนะ
สมดุล
นะ ผมจำภาพวันแรกอะนะ อุ้ยเหี้ย
อย่างเงี้ยสมดุลจัด
อุ้ย
ไม่ปรับนะ นี่โดนลุมบัมแล้วเนี่ยเอา
อุ้ยถึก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 มากถึกมากเจ๊กถึกมาก เหยียบกูทีกูอยากโดน
อุ้ยอุ้ยเอ้ยก็พังเหมือนกันนี่หว่าโอเค
มาดิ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  มาดิ มาดิมาดิ
เหลือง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 
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
เหลือง
นี่ขนาดเหลืองนะ
ว่าตรงนี้ น่ามีปรับเหมือนกัน
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งโหดอยู่เนี่ยไอ้หลอด
ชน300 โลขนาดนั้นอ่ะ
กูว่าโหดไป เฮ้ยมันเป็นรถไฟฟ้าใช่ปะ
เออมันคือรถไฟฟ้าไม่ต้องเติม
ไม่ต้องเติมน้ำมัน
ไม่ต้องเติมน้ำมัน
น้ำมันด้วย
เลย
โคตรโกงไม่โทษ
เฮ้ยโทษครับแก๊งอะไรครับเนี่ย
ฮอตจัด
ฮัลโหลครับแก๊งอะไรครับเนี่ย
พี่เปิ้ลเอ็กครับพี่
ที่เบรกลองขับปะ
โอ้อย่าเลยครับพี่ผมขับรถไม่เก่งครับ
เออ
อ๋อ
นะไม่เกี่ยวลองรถเฉยๆ
ไม่เทสลาลองรถใหม่รถกาชาน่านายกให้มาลองแล้วไปบอกเพื่อนต่อ
แล้วก็ไปบอกเพื่อนต่อ
ลองปะ
เรียบร้อยโดน
โคตรลั่นนะโคตรลั่นนะ
ไปไปไป
ป้ายยาพอ
คันนี้
ไปด้วยแทนได้ไหม
เปิดจริงแม่ง
เออ
พี่ไป
โดนปรับ
มาดิเอามาดิมาดิ
ด้วยแทน
ไปไอ้หลอดไปไอ้หลอด
มาเดี๋ยวครับ
ไอ้ มึงเป็นศพมึงเป็นศพอะเป็นศพอะเป็นศพอะ
อ่ะมาไอเทล
เป็นศพอะให้เจ๊กเป็นศพอะ
เปย์ในตัว
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ไอ้สัตว์ไอ้หลอดยืมตังค์หน่อยดิเพื่อนได้ไหมเพื่อน
ได้
ไอ้ละด้วยได้ไหมเพื่อน กูยืมได้ไหม
เดือน28นะ
โอ้โห
28M อ่ะ
มึงมีเท่าไหร่กูขอยืมซื้อสแตมเลย
กูมี 23
พูดเรื่องจริงด้วยถ้ารถเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ
หึ
ได้เสมอ
โอ้โหดูดิดูดิดูดิเป็นเอ็ก
โอ้โหพี่
อย่างไวอ่ะ200อย่างไวอ่ะ
เป็นไงบ้างน้อง
กี่เอ็มพี่ว่ากี่ M อะคันนี้กี่เอ็ม
ลั่นไหมลั่นไหม
ไม่รู้ว่ะ
พี่ว่าน่าจะลั่นไป40ว่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เออถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะมีลั่น40อ่ะ เดี๋ยวเทของขายหมดตู้เลย
งั้นเดี๋ยวผมขอใส่หนักเลยแล้วกันรอบนี้
มันลั่นจริงอันเนี้ย พี่ว่าพี่น่าจะใส่อยู่นะ
ถึกด้วยอันนี้พี่ลองชนให้ดู ถึกจัดดูดิ
ครับพี่
ดูดิดูดิ ดูดิ ถึงนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
ทำไปเล่นไป
หลายเสาอันเนี่ย
แล้วนั่งสี่แล้วน่ะ
อ๋อเป็นรถสี่ด้วยนี่
ดูดิ
โอ้โหดู
นา
ดูดิ
มาดิมาดิ
รถไม่เป็นไรน่ะ35จะพังเองอ่ะดูดิรถแอดมินนะน่ะอันนี้คือรถแอดมินนะ
35นี่รถแอดมินนะ
ไม่สามารถหนีตำรวจอยู่ไหม
เฮ้ยมึงเอารถผู้ช่วยแอดมินมาเลยถามดิอ่ะ
ลองให้ R35 ไล่ปะล่ะลองให้
โอ้โห
R35 ไล่ปะล่ะ
ไม่ลดนะอันนี้ลดแค่
โอ้ยพัง
ไอ้ลอง
สองนะ
R หนี R35 ดิ
เออลองดีลองดีมา
ใครขับวะใครวะใครขับวะ เอาไว้กับมูไล่
มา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 ไล่กูทีวะอยากโดนไอ้เหี้ย
เป็นไงว่าลั่นป่ะล่ะน้องที่มันเนี่ย
แล้วต้นอย่างมา
พี่ว่าแบบนี้โคตรลั่นอ่ะ
ต้นดีกว่า R35
มามามาออกตัวเลยนะ1 2 3
หนึ่งสองสาม
ดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
หาพี่บอกให้ต้น
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮีย
แบบเนี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันคือเทียร์มันคือเทียร์รถประมูลเลยไหม
อย่าเล่นทางตรงอ่ะกูว่า เลี้ยวปุ๊บไปเลยอ่ะเลี้ยวปุ๊บไปเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยมันคือเทียร์รถประมูลอ่ะ
เลี้ยวปุ๊บพุ่งเลี้ยวปุ๊บพุ่งอ่ะเลยโอ้นฮะ
ใช่พี่มันคือแบบว่า
ครับ
tier รถประมูลเลยอะ
มันได้มันกับ R35
35ไล่ไม่ทันอ่ะ
ถ้าเป็นเก่ง R35 น่าจะหลุดเลย
ดูดิ
ว้าย
ไปแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ย
แล้วแป๊บเดียวหลุดอ่ะ
เฟียวนะแต่ผมชอบที่มันนั่งสี่อ่ะผมชอบ
รถแม่งไม่มีเสียงน่ะ ไม่มัน
เออ
ที่มันนั่ง
นั่งสอง
มานั่งสี่ด้วย
สี่
ไม่มันนั่งสอง
เอ้า
มานั่งสองมานั่งสอง
อยากเล่นเนาะ
แล้ว
เขา
มันนั่ง
พี่มาได้ไงอ่ะ
บอกมันบั๊ก
สอง
สี่คน
ไม่มาเดียวมันบัก
มันบั๊กเขาบอกมันบั๊กอยู่ ไอ้ชุบไอ้เจ๊ก
โอเคครับพี่
ชุบไอ้เจ๊กดิ
ชอบตอนนั่งสิ
ไอ้เหี้ยโหดว่ะเอาไปคืนเอาไปคืนดีกว่า
จบแล้ว
เอาไปคืนนายกให้นายกชุบด้วยปะหรอปะ
ไหลอยู่แก๊งมาพอดีนะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ยืมที่อยู่แก๊งมาพอดี พี่กาโมแม่งชอบมาวางเลขไม่สวยนะเฮียโคตรขัดตา
ไปเคลียร์เศษเหรอ
เออกูเคลียร์เทรดให้ตลอดเลยทุกวันอะ
ไม่ถ้าไม่ชอบ
มึงจะเคลียร์ทำเหี้ยอะไรบางทีเขาอาจจะเติมให้เต็มก็ได้นะไอสัตว์
ไม่ชอบเศษเอามา
วันละ5วันละ8อะไรเงี้ยชุบอะ
ได้เอามาเผื่อบ้างดิถ้าเคลียร์เศษอ่ะชอบด้วยเศษใจเหลือ
อะไรไม่กูเคลียร์คนเดียวพอ
เศษใจเหลือ
วันหนึ่งเป็นเศษเก้ากูก็จ้วงมา
โอ้ยเหี้ยโหด
โอ้ยูเคได้ตอบอีกแล้วเฮียอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อะไร
เราโดนแบ็ค
ขี้โกง
และ
ลิสต์นะ
ใช่ไหม
จุด10เขาจะเอาเข้ามาตอนไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ไม่รู้อ่ะต้องรอดูอ่ะ
โคตรน่าเล่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ปรับนะอย่าเห็นปรับนะ
เออไม่ปรับไม่ปรับไม่ปรับเดี๋ยว
อย่าเห็น
เดี๋ยวเรา
จะเอาแก๊งอื่นให้
ปรับนะ
จุดได้ดิ
เขาลอง
พี่โม่ชมหน่อยพี่เราชมหน่อยพี่
ไม่จุบไม่จุบไม่จุบครับ
ผมเพิ่งลองรถกันมา
ชุบหน่อยพี่ชุบหน่อยได้ไหม
ไม่จุบครับ
เอาลองรถให้ประเทศเอา
พี่ ลองใช่เมื่อกี้เอ้ยเอา
ไม่จุบ เสียกล่องชุบครับตัดทรัพยากรครับตัด
นะ เอา
อย่าเป็นงี้ด
ทรัพยากร
เกี่ยวที่พี่หลอดีเกี่ยวที่พี่หลอด
เอ้ยโอ
ลองรถให้ประเทศพี่
้ไอ้เหี้ย รีวิวให้เลยนะเนี่ย
เออ
เออไอ้ละปะ